สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวการถอนเงินจาก Bitkub เข้ากระดาน Metamask นะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกเราก็มาที่กระดาน Metamask เราก็เลื่อนลงมาที่เหรียญเมติกนะครับ เราก็กดตรงคำว่า Receive ตรงนี้ครับ และทำการ Copy เลขกระเป๋าตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็พักหน้าจอจาก Metamask แล้วไปเข้า Bitkub พอเข้า Bitkub เราก็เลือกมาที่ Wallet อยู่ด้านล่างนะครับ เราก็จะเห็นจำนวนเหรียญที่เราซื้อเรียบร้อยแล้ว โชว์อยู่ตรงนี้ครับ เราก็คลิกไปที่ถอนตรงนี้ แล้วก็วางเลขกระเป๋าที่เราคัดลอกมาจาก Metamask เราก็กด Max เลยพอเรากด Max แล้วยอดเหรียญก็จะโชว์มาตรงนี้ครับ ส่วนค่าธรรมเนียมการถอนก็คือ 0.1 มาติก จำนวนเหรียญที่ได้รับคือ 20 กว่าๆนะครับ ทีนี้เราก็กดขอรหัสผ่าน OTP รหัสผ่านโชว์อยู่ด้านบนนะครับ 026762 026762 ด้านล่างก็เป็นรหัสผ่านของ Alternative ตัวนี้นะครับ 165547 แล้วก็มาใส่ช่องนี้ 165547 เสร็จแล้วเราก็เลื่อนยืนยันการถอน กดยืนยันการถอน ระบบคำถาม เบอร์โทรศัพท์ที่ลงท้ายด้วย 4 ตัวท้าย ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วกด Submit เรียบร้อยครับ เราก็ไปกดยืนยันอีเมล อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกจากตรงนี้ แล้วไปที่อีเมล เราก็กดยืนยันในอีเมล แล้วก็คลิกตรงนี้ครับ ตรงนี้ คลิกที่นี่เพื่อยืนยัน แล้วก็คลิกเข้าไป ยืนยันการถอนสำเร็จแล้ว แล้วก็ออกจากตรงนี้ มาที่ Metamask ว่าเหรียญที่เราโอนเข้ามาเข้าหรือยัง รอสักครู่นะครับเหรียญยังไม่เข้า เหรียญที่เราโอนมาจาก Bitkub ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับ ยอดที่โชว์อยู่ตรงนี้ โอเคนะครับ สอบถามข้อมูลใต้คลิป หรือแอดไลน์ส่วนตัวได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เสือเพ่น ณ ศรีสะเกษทาง YouTube ด้วยครับ ขอบคุณครับ